น้อง ScottishFold นะครับมาอาบน้ำเราจะตัดเล็บให้น้องด้วยนะ น้องมีเล็บที่แหลมคมแบบนี้นะครับ เราจะตัดเฉพาะส่วนปลายนะครับ โค้งแหลมๆแบบนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะลบคมเล็บของน้องนะครับ น้องจะได้ไม่ไปข่วนโซฟาหรือว่าข่วน เจ้าของหรือว่าช่างนะครับ เวลาที่ น้องกางเล็บมันจะได้ไม่อันตรายนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ เห็นไหมครับพี่ช่างตัดเอาคมเล็บของน้องออกแล้ว จะตัดเฉพาะส่วนปลายนะครับ แล้วก็เห็นส่วนที่เป็นสีชมพูไหมพี่ช่างจะไม่ตัดถึงจุดนั้นนะครับ เพราะมันจะทำให้เกิดเลือดไหลได้ ถ้าเลือดไหลเราก็ เอานิ้วอุดแบบนี้นะครับ ไว้ 3-5 นาทีมันก็จะเป็นการหยุดเลือดนะครับ เป็นการห้ามเลือด หรือว่าถ้าเป็นร้าน grooming นะครับเขาก็จะมีผงห้ามเลือดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ว่าตัดให้ระวังไม่ให้น้องมีเลือดไหลก็จะตัดเฉพาะส่วนนี้นะครับ ส่วนปลายเฉยๆนะไม่ตัดถึงหลอดเลือดถึงสีชมพูนะครับ โอเคครับ เรากำลังอาบน้ำให้กับน้องสกอตติชนะครับ ScottishFold หูพับแบบนี้นะน่ารักอยู่นะครับพี่ช่างตัดเล็บให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้น อาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูให้กับน้องนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดให้กับสุนัขและแมวดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วย ติดต่อที่หมายเลข 0866404443 ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ ให้ดูการบีบต่อมเหม็นนะครับต่อมเหม็นจะมีสารคัดหลั่งที่อยู่ที่ต่อมเหม็นนะครับ มันจะทำให้เกิดกลิ่นคาวนะครับ เป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของน้องนั่นแหละ แต่ว่ากลิ่นคาวมันเป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์นะ เราก็จะบีบเอา สารคัดหลั่งที่อยู่ที่ต่อมเหม็นออกนะครับ โดยการบีบไล่จากโคนหางออกมานะครับ จากโคนก้นออกมาแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นน้ำสีเหลืองๆนะครับออกมา อันนี้จะเป็นน้ำจากต่อมเหม็นนะทำให้เกิดกลิ่นคาว เราก็ต้องบีบให้ทุกครั้งเวลาที่เราอาบน้ำให้กับน้องนะครับ เพื่อลดกลิ่นคาวที่จะติดตัวน้องนะ โอเคครับ พี่ช่างจะเช็ดหูให้กับน้องแมวด้วยนะครับควรจะหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้งเพื่อลดการสะสมของขี้หูน้องจะได้ไม่มีอาการคันหูนะครับ